มีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาพวกเราปฏิบัตินี้จะวนๆอยู่เรื่องพวกนี้ นะบางท่านก็เริ่มเป็นหนึ่งแล้วพอเป็นหนึ่งมันก่อนจะเป็นหนึ่งมันจะมีปีติมาก่อนเบิกบานแจ่มใส มีความสุขมาอันนี้พวกฌานหนึ่งมันจะมียกจิตไปไว้กับกรรมฐาน ไว้กับบทสวดผมขนเล็บฟันหนังวนไปอย่างนี้นะอันนี้ นะท่านไหนจะลองดูก็ได้อาการ32เนี่ยเราท่องนานๆเนี่ยวนไป ถ้าเรามีฉันทะไม่เครียดนะบางท่านไม่มีฉันทะก็ใช้แต่แรงมันจะเครียดแต่ถ้าเราทำแล้วเราชอบอะ รู้สึกมันจะสนุกมันจะชอบมันจะสบายเบิกบานใจนะครับพอเคล้าคลึงอยู่อย่างนั้นมันจะเกิดปีติขึ้นมา จิตของเราที่มันไม่เกิดปีติเป็นเพราะว่ากุศลมันไม่ต่อเนื่องกุศลมันอาจจะมีแต่มีนิดเดียวอกุศลมันแทรกเยอะ ถ้ากุศลมันต่อเนื่องพอสมควรมันจะเกิดปีติขึ้น ครับเบิกบานใจมันจะเบิกบานเหมือนดอกบัวบาน ท่านไหนที่เดินจงกรมไปนะเดินสักชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงนะถ้าเกิดกุศลเยอะพอสมควรเนี่ยใจจะรู้สึกเบาๆเบิกบานเหมือนดอกบัวบานบานออกมาเลยเป็นไงบานบ้างไหม ผมไปแอบดูแล้วดอกบัวหุบเป็นแถวเลย ง่อยกินนะอันนั้นคืออกุศลกินไปความเพียรไม่ถึงความเพียรไม่พอนะอันนี้